เออ คือหญิงยังไม่ขายนะคะ คือตอนนี้หญิงปวดหัวค่ะ เอาไว้ยังไงติดต่อมาใหม่อีกทีแล้วกันนะคะ ค่ะ
น่าเสียดายนะ ที่หญิงต้องปฏิเสธคนที่เขามาขอซื้อที่ดิน
หญิงปวดหัวก๊อฟ หญิงไม่มีกระจิตกระใจจะมาคุยธุรกิจตอนเนี้ย
ให้ผมช่วยไหม หญิงไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เซ็นเอกสารอย่างเดียว นะครับหญิง ผมไม่อยากให้คุณเสียโอกาส ที่ดินเก่าแก่ของคุณพ่อคุณแม่คุณ จะทำเงินให้คุณตั้งมากมาย
หญิงว่าอย่าพึ่งดีกว่าค่ะ หญิงอยากรอให้หายก่อนอะ ตอนนี้ยังไม่อยากขายอะไรทั้งนั้นอะ
โอเคไม่เป็นไรจ้ะงั้นพักผ่อนดีกว่าเนอะ นะ เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น
กุ้งมาหลอกหญิงอีกแล้ว กุ้งมาหลอก
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เมื่อกี้มันมายืนอยู่ตรงนี้อะก๊อฟกุ้งโกรธหญิงกุ้งโกรธหญิงที่หญิงทำให้กุ้งตายอะหญิงจะทำยังไงอะหญิงกลัวกุ้งเอาชีวิตหญิงไป ตรงนี้ใกล้วันที่15แล้วด้วยอะหญิงกลัวก๊อฟ
งั้น เราไปไหว้ขอขมากุ้งกันไหม
เฮ้ย คุณหญิง
ที่ไหนอะไปเข้าเอาไว้เข้าที่ไหน จริงอะ
นี่พวกเรา ผลตรวจเลือดที่ติดกับรองเท้าคุณหญิงออกมา ออกแล้วนะ
จริงเหรอ
เลือดปลอม
เลือดปลอม
แสดงว่าต้องมีใครจัดฉากให้คุณหญิงเข้าใจผิดว่ามันมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นกับคุณกุ้ง
คุณแก้วครับ แย่แล้วครับ
มีอะไรเหรอเติม
เอาสิหญิง ไหว้ขอขมากุ้ง ถ้ากุ้งตายไปแล้วอย่างที่หญิงบอก หญิงจะได้สบายใจ
กุ้ง กุ้งอยู่แถวนี้ใช่ไหม หญิงจะบอกว่า กุ้งอย่ามายุ่งกับหญิงเลยนะหญิงยังไม่อยากตายอะ กุ้งอย่ามายุ่งกับหญิงเลย ก๊อฟ ก๊อฟ ก๊อฟก๊อฟอยู่ข้างนอกหรือเปล่าก๊อฟก๊อฟช่วยหญิงด้วยก๊อฟ อย่าทำอะไรเลย อย่าทำอะไรเลย
มึงต้องไปกับกู หญิงน่าจะอยู่ในห้องแล้วอะ
พวกพี่มาทำอะไรกันที่นี่อะ
พวกเรามาหาหญิงค่ะ หญิงอยู่ในห้องใช่ไหม
หญิงกำลังไหว้กุ้งอยู่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีใครเข้าไปขัดขวางพิธี หญิงจะตีโพยตีพายว่าโดนผีกุ้งหลอก ผมว่าอย่าเพิ่งกวนหญิงเลยดีกว่าครับ
หญิง
เดี๋ยวครับ อย่าเพิ่งเข้าไปกวนหญิงเลยครับ
นี่คุณจะมาขวางทำไมอ่ะคุณไม่ได้ยินเสียงคุณหญิงร้องเหรอ
จะส่งสัญญาณบอกกุ้งยังไงดีว่ามีคนมา
คุณกุ้งยังไม่ตาย คุณกับคุณกุ้งวางแผนหลอกให้คุณหญิงสติแตกเพื่อที่คุณจะได้ทำการซื้อขายที่ดินแทนคุณหญิง แล้วคุณก็จะบอกคุณหญิงว่าคุณขายได้ราคาที่ต่ำกว่าราคาจริงแล้วคุณก็จะเก็บส่วนต่างไว้ในกระเป๋าตัวเอง
ไม่จริง พวกพี่ใส่ร้ายผม
จริงหรือไม่จริงเดี๋ยวก็รู้ถอยไปค่ะ
ไม่ผมไม่ให้เข้า
บอกให้ถอยไปไงเราไป
ได้ ไม่ครับ
หยุดตะโกนนะ ไม่เป็นไร เรารออยู่ตรงนี้ก็ได้ รอตำรวจไงอีกแป๊บเดียวก็มาแล้ว
ออกไปเข้า อย่าไม่ อย่ารอไอ้ตัวเล็กพี่อย่า
เฮ้ย
หญิง เลิกหลอกลวงเพื่อนรักของตัวเองได้แล้ว
ไอ้ที่
บอส
ปล่อยนะปล่อยฉัน
บอสครับระวังหยุดเลยนะเดี๋ยวผีกำมารออยู่นี่แหละ
หญิงหญิง หญิงตื่นสิหญิงหญิง หญิง
พี่แก้วพี่แก้ว พี่กุ้งพี่กุ้ง
กุ้งยังไม่ตายหญิง กุ้งยังไม่ตายกุ้งแค่วางแผนหลอกหญิงเท่านั้นแหละ
กุ้งยังไม่ตาย นี่มันเรื่องอะไรกันอะ บอกหญิงมาสินี่มันเรื่องอะไรอะจ๊ะ บอกหญิงสินี่มันเรื่องอะไร ถึงแม้ว่าฉันจะไม่มีเงินเนี่ยนะเขาก็รักฉันอยู่ดีอะเพราะฉันมีดีกว่าเธอทุกอย่าง ก๊อฟ กิ่งหัวแตกอะ